สนับแข้งนะอย่าลืมใส่นะครับโดนปรับนะครับผมเตือนแล้วนะครับ สนับแข้งนะครับส่วนตัวสำรองให้ใส่สนับก้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เตือนแล้วนะจ๊ะ50 บาทนะเอาไปกินข้าวอิ่มเลยนะครับ50 บาทนะครับ
ตัวจริง7คนลงสนามได้เลยครับตัวสำรองเชิญด้านนอกนะ ร้อนมากครับคุณตีบอกเลย
วันนี้อากาศดีนะครับเหมือนอยู่ฮาวายเลยครับ แต่นี่ฮาแน่นอนครับฮามันนะ เด็กเก่าลิเวอร์พูลเหมือนกันนะฮามันนะ
ที่เอาตอนใช่ไหมฮะ
เก่งนะครับฮามันเขามีเกียรติประวัติครับใครจะไปสู้เซบาสเตียนเวลลอนได้นะครับ ตรงนั้นมันยุคเดียวกันนะฮะอย่าลืมนะ
พลอยสโคก็มีพูดถึงคุณตี
ผมพูดเซบาสเตียนเวลลอนแล้วผมหวังว่าปอป็อกบ้าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เอาละครับ ป๋าแก้วแล้ววันนี้ครับ ดูครับว่าจะสั่งสอนน้องๆได้หรือเปล่าครับพี่มาลูกนี้โอ้โห ถึงเบอร์ผู้รักษาประตูเลยครับ
ป๊อปได้กระโดดเซฟไปหนึ่งทีนะครับ
ผู้รักษาประตูนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปครับชื่อป๊อป
ป๊อกนะฮะ คุณภาคฝั่งนู้นแล้วคุณบอกชื่อผมด้วยนะผมจำไม่ได้
บอลนักเรียนทั้งนั้นนะครับได้โอกาสสังเกตจากทรงผมนะครับ
ใช่ครับเป็นทรงผมที่เรียกว่าคุณแม่ขอร้องเลยนะคุณครูขออภัยเลยครับ
เกรียนเนี่ยแหละ
ใช่ครับฝ่ายปกครองบอกว่ามึงไม่ตัดทรงนี้มาเอาไปเลยใบเหลืองนะฮะ เอาละครับป๋าแก้วครับวันนี้ครับเป็นบททดสอบที่ดีเลยครับกับการเตรียมทีมที่จะสู้ในดิวิชั่น 2 ครับส่วนด้อยโอกาสครับก็เป็นการทดสอบที่ดีเช่นกันครับว่ากระดูกบอลของเขาจะสู้กับบอลผู้ใหญ่ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยากดูหนังผู้ใหญ่ให้ติดต่อผมนะครับ เอาละครับได้เตะมุมครับทางด้านป๋าแก้วครับสวัสดีครับพี่เป็ด เสียใจด้วยนะครับวันนี้มาไม่ครบนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละครับป๋าแก้วเบอร์ 14นี่เป็นทางด้านโกฮังนะครับอุ้ยตายมีโกฮังด้วยครับนี่ไงโกฮัง มีโกฮังด้วยคุณนัท มันไม่รับมุกกูอ่ะคุณจะคุยกับน้อง โกฮังนะครับเป็นผู้ปราบเซลล์นะฮะใช้พลังขึ้นเต่าเพื่อสุดท้ายครับโดยที่แขนข้างซ้ายเขาเสียไปแล้วนะฮะตอนนั้นนะสุดท้ายครับโกคูครับ ออกมาลงพลังปล่อยพลังให้ฆ่าเซลล์ได้นะ
ไปกันใหญ่แล้วกู
เอาละครับป๋าแก้วแล้วยังได้อยู่หมายเลข 8เป็นทางด้านพี่เป็ดโอ้โหยิงลูกนี้ครับผู้รักษาประตูต้องออกแรงเซฟครับ หมายเลข 8เป็นพี่วานะครับ
ตอนนี้ปากแก้วครองบอลสูงอยู่นะครับ เลี้ยงเดียว บอลอยู่ที่เจมส์ ไม่ไป ตอนนี้ได้โอกาสยังได้บอลไม่ครบทุกคนเลยนะคุณตี
อะไรนะครับ
ยังไม่ถึงสนามครับสำหรับได้โอกาส
ผมรอดูคนเดียวลงเลยครับบางเวิร์มครับคนเดียวเลยครับ ยืมมาแข้งอยู่นะครับเอาเพื่อนครับเวลาเพื่อนออกนะฮะ ผมเชียร์บางเวิร์มคนเดียวเลยฮะชื่อจำได้คนเดียวครับ
บางยืมป่ะบางไม่มีอะป่ะ ไม่มีใส่แล้วต้องเอามายิงนะไม่ให้นะ
มาแล้วครับ ตั้งเกมขึ้นมาแล้วป่าแก้วก็ไม่เล่นครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการ Sevensoc Pro League ครับคู่ที่ 5 แล้วนะครับก็เป็นการแข่งขันระดับดิวิชั่น2นะครับที่จบไป3คู่นะครับเป็น4คู่นะครับอุ่นเครื่อง1นัดครับแล้วก็เป็นระดับ D1 ก็3คู่นะครับ
บอลไปมาทางซ้าย เตะให้มาเบอร์แปด
ยิงยัดมาเลยครับโอ้โหหมายเลข21นะใช่ไหมฮะมองไม่ทัน27นะฮะ11นะครับแหมเป็นอุ้ยนะฮะแหมชื่อน่ารักนะฮะอุ้ย
อีกที
เกมขึ้นมาครับได้โอกาสครับ ไปไม่ได้ครับโดยทางด้านเจ้าเจมส์โพพันธ์อยู่เอาละครับหมายเลข14ครับโพฮังครับตัดบอลได้แล้วก็เสียไป
ที ไม่ไปทางขวาเติมมา เจมส์ไง เจมส์ตัดหลัง
ตัดเข้ามาลูกนี้แหมถึงผู้สองตูเลยครับ
ประตูใช้ได้เลยนะครับคุณตี
ใช้ได้ครับหิวน้ำครับ
ใช้ได้หมดครับรอเขาแข่งเสร็จก่อน
ช่วงนี้ผมหิวน้ำอ่ะใช้ได้ไหมออกมาหน่อยดิ
เตะครับเตะทำไงเตะให้ใกล้ๆก่อนค่อยๆเซตขึ้นไปครับได้โอกาส อยู่ที่เตะอีกครั้ง บอลออกไปแล้วนะครับ
ใจทุ่มครับ
เซนเตอร์เป็นเซนเตอร์หัวใจของทีมเป็นเจ้าท็อปนะครับ คอยสั่งการทุกอย่างใน
โหฮังอีกแล้ว
เสา
นี้มาได้โอ้โหยังได้อยู่ครับแต่ทางด้านอุ้ยได้ยิงครับแต่ว่าไม่แรงพอครับ ได้โอกาสครับ
ตอนนี้ประตูของทีมป่าแก้วน่าจะเหงานะคุณตี
ทำไมครับ
ยังไม่ได้ลูกบอลเลย
เดี๋ยวผมลงไปนั่งคุยกับพี่เขาหน่อยนะ
ได้โอกาส
ผู้รักษาประตูเป็นพี่โต้งนะครับ
จะเน้นตั้งรับนะครับแล้วก็สวนกลับ รับในเขตทุ่งสนาม
วาครับหมายเลข8ครับโจวาคิลี่นะครับแหมเรียกให้หล่อเลยครับหมายเลข11ที่เป็นเจมส์นะครับเจมส์จินะครับ จ่ายไปลูกนี้ด้านซ้ายครับอย่างที่บอกครับบางทีเรายังไม่รู้จักกันนะก็จะพยายามพากให้ถูกต้องมากที่สุดนะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราสนิทกันแน่ครับ สนิทกันแล้วอย่าลืมตบหัวผมด้วยนะฮะเวลาผมพากไม่ถูก
นายพูดมา
ล้อเล่นนะครับ
พูดไม่สุดแผนนะครับ
อ้าวแต่ฟาวนะฮะได้โอกาส
ป่าแก้ว แก้วอยู่ที่เจม
ไหลคืนมาครับ ให้ทางด้านที่รักนะครับแล้วก็จ่ายมาที่วาครับ วาครับให้กับทางด้านโอ้โหเบิ้ลมาลูกนี้ครับเจ้าอุ้ยครับออกไปไกลเลยครับ
ลูกทุ่มครับพี่เต้นะครับ เพื่อนบอกให้ทุ่มใกล้ๆทีมเต้เต้มองยาวเลยครับ ยัด
มาแล้วครับใครครับเนี่ย หมายเลข8ที่ใครฮะ
ทีมครับทีม
ตัดมาลูกนี้ไม่ยากเกินไปครับพี่โป้งล้มตัวรับให้เสื้อเปิดเพื่อจะกลับบ้านบอกเมียได้เลยครับว่าฉันรับไปแล้วครับ ใจมาก
ตอนนี้กองหน้าได้โอกาสเหงามากเลยครับยังไม่ได้บอล เตะมาเต้ เคลียร์ไปก่อนอยู่ที่ทีมเอาพลิกได้แล้วครับตรงกลาง
อ้าวโดนแย่งไปแล้วครับโอ้ยบอลมันถูกขีดอยู่ตรงนั้น
บอลต่อครับทีมอยู่ที่นายกระชากไปลงไป2ลงไป3ได้แล้วได้
โอ้ยได้เข้าเฉย ไปได้โอกาสนำไปก่อนครับจากหมายเลข8ไทยครับ
ทีมครับทีม
เจ้าทีมนะแม่
เมื่อกี้ไม่ได้ยิงนะครับวิ่งไปชนบอลเข้า
มันเกิดความผิดพลาดในแนวรับของป่าแก้วครับไปปล่อยให้เล่นง่ายครับ
คุณตีเป็นไงครับการตั้งรับโต้กลับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับสนุกแน่นอนครับ แค่ทางด้านด้วยโอกาสที่คนผมยาวสุดเลยนะฮะพี่อะไรครับเบอร์ 13ครับ
ชื่อนายครับนายเป็นกัปตันทีม
อายุเท่าไหร่ครับอยากรู้ครับ
อายุ21ครับ
นี่ครับอายุ21นะฮะ
โตสุดในทีมแล้วครับ
โตสุดเลยนะฮะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปวัดกันในห้องน้ำอะไรโต
เอาไปแล้วเต้ถึงก่อนไหม
โอ้ยเกือบแล้วครับยังติดทางด้านที่รักครับเตะทิ้งออกไปได้ครับ ได้ทุ่มครับสำหรับด้านด้อยโอกาสครับ
ตอนนี้
อ้าว ปัดมาแล้วครับเจครับ
หาเติมขึ้นมา
ไหลมาให้กับวาครับต้นมาไม่ดีเท่าไหร่ติด
ติดอยู่ที่เต้โอ้ยไม่เข้ากรอบเพื่อนครับ
เจ้าพีไม่ยกมือเลยนะบอกว่าอย่าจ่ายมาไม่ดีเลยฮะ
เมื่อกี้เต้ด่า บิดาไปทีนึงครับ
ด่าเลยครับ
นะครับในเกมครับ
โอ้ยลูกนี้ไปได้ไหมโกหังครับแม่
ทีมได้โอกาสนี้จะไม่ปล่อยให้เพื่อนเข้าบอลคนเดียวเลยครับจะมีการซ้อนกันตลอด
ใช่ครับ ระวังนะระวัง
เต้ออกไปด้านขวาทู แทงเข้าไปที่เต้บอลอยู่ที่เต้
เต้
เต้ทำไงเต้ม้วนสองทีแล้วก็เตะโกครับ
ใส่
โอ้ยบอลยังทัน
ตากล้องเราขยันถ่ายรูปนะครับยังไงยิ้มให้แกบ้างนะฮะ แต่ตังนะฮะใครเป็นคนเขียนบัญชีนะอาจารย์กวงครับพี่ขวัญครับรบกวนหน่อยครับ
แก้วตั้งกันไปครับที่แดนหลัง ยังไม่รีบร้อนนะครับโดนนำไป1 ประตู บอลหลุดไปทางซ้ายโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
ตีเสมอแล้วครับ
ง่ายๆเลยครับปาดเข้ามาเจมส์ครับ
ใครครับใครเจมส์ครับหมายเลข11ครับ
เจมส์จิ
เจมส์จีนะฮะ
มาเริ่มกันใหม่ครับ1-1
นี่ครับ มาแล้วครับ ป๋าแก้วอยู่ไม่ได้ครับต้องสั่งแล้วครับแม่
บอลอยู่ที่นายครับเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วตรงไหนปอดครับมีปอดไหมฮะ
ไม่มีครับพี่ตีทีมฟุตบอลครับทีมฟุตบอล
มี แล้วครับอ๋อ
บอลอยู่ที่เต้เต้พายไปทางขวาให้ทู ตอนนี้บอล ลูกของเอนะครับเปลี่ยนชื่อมาแล้วเมื่อกี้
ถูกมาครับ
เอ
ยิงยัดติดเลยฮะโอ้โหติดนั่น
เจมครับโอ้โหเจมนี่คนนี้เด่นมากเลยนะครับ
ขวาครับ
เพราะว่าใส่รองเท้าสีสวย
เขารองเท้าเลยนะ
ใช่อุ้ยระวังกันด้วยครับ50-50
คือมาที่พี่รักครับ รักครับยัดมาลูกนี้ครับเป้าหมายอยู่ที่โกฮังครับได้ซะด้วยครับเจมส์ คืนให้พี่รักอีกทีหนึงครับแม่
ได้โอกาสในตั้งเกมรับอย่างแข็งแกร่งนะครับ
ป๋าแก้วนี่เสื้อสวยนะขาวดำนะ ลายใหญ่เลยฮะ ชุดสีดำนี่ดุนะครับจะไปชนกับเสนารักษ์นี่โอ้โหดำกับดำเลยฮะ ยิงยัดเลยฮะโกฮังครับลูกนี้พลังขึ้นเต่าครับยิงออกครับ
ฉลับครับลูกนี้เป็นเคาน์เตอร์ของหมายา
ทัชบอลเลยนะ
ปากแก้วหมายาทีเมื่อกี้
ป่ายาวเหรอครับป่ายาวหรือป่ายาครับ
ปากแก้วครับปากแก้ว เจมเลยเคาน์เตอร์เข้ามา
โยนมาลูกนี้
โยนเข้าไป 2-2
ยิงโอ้โหลูกนี้ครับเตะลงครับ
บอลอยู่ที่เต้ครับเอ็กไม่เต้ เต้ค่อยลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ตั้งได้หรือเปล่ายังครับ เปลี่ยนมาทางขวาที่เจ้าถู
หายากลับแล้วนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะครับ
เอครับเอวันทูทูหลุดมาแล้วทูให้ยังฉลับนะครับลูกนี้ ยังเป็นลูกทุ่มของเจ้าโอกาส
ทีมครับแต่ไปไม่ได้ครับโดนเจ้าเจมส์โดนทางด้านอุ้ยครับ อุ้ยลูกนี้ไม่มีอะไรครับ
อยู่ที่เต้ครับเต้เต้ไปหรือเปล่า
นี่ครับโอ้โหโดนติดอุ้ยแล้วครับอุ้ยยังแก้ได้แล้วก็มาอยู่กับทางเจมส์ครับ เจมส์ล็อกหนึ่งทีเจมส์แต่ไปไม่ได้ครับเต็มเลยครับ
เตะไปบัวพันอยู่เอาอยู่มาตรงกลางไอ้ที่
พี่วายยิงครับติดครับ
เป็นเกมโต้กลับครับของเก้ากลับไปแล้วที่เต้เต้โอ้ยความเร็วสูงมาก
ไปแล้วครับ โอ้โห แม่ผมก็ถ้าโอกาสก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาอยู่นะ
วางแผนมาดีครับ
อย่างนี้น่าดูไปเล่นท่าแมวนะลำตัวนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ
ตอนนี้อากาศดีมากครับ เหมือนอยู่ที่ไหนนะคุณเต๋
อะไรครับ
เหมือนอยู่ที่ไหนนะ
ฮาวายครับฮาวายนะครับ ผมเจ็บคอแล้วครับพูดไม่ไหวแล้วครับ
แต่โอกาสยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเลยครับยังใช้7ตัวแรก อยู่เลย
วันนี้ใครเล่นดีนะครับถูกดึงไปโรงเรียนกีฬานะครับผมบอกเลยนะครับพี่สกลมาดูเองเลยนะ คุณนัทใช่ไหมครับวันนี้พี่สกลมาดูเองเลยนะ
ใช่ครับอายุประมาณเนี่ย
โอ้โหยิงลูกนี้ครับ
เอครับเอเกือบไปครับ
บางกอกนะครับ บางกอกU17นะอันนี้โค้ชมาดูเองเลยนะครับ ได้โอกาสที่ใครอายุไม่ถึงเนี่ย
เยอะทุกคนครับ 16 17 18ทั้งนั้นเลย
โทรเลยครับโทรเลย ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นแล้วโอกาสต้องลำเลียงบอลขึ้นมาสู้กับทีม
ใช่ครับ
ให้ได้นะฮะ
อยากจะบอกว่านอกจากจะได้ ไปเล่นกับบางกอกU17แล้วนะครับโอ้โห ผมเชื่อว่ามีรายได้ครับคุณนัทถูกไหมครับ
รายได้ค่าเหนื่อยนะครับ
ค่าเหนื่อยนะฮะ
หรือว่าเล่นวงละเป้าในแคมป์ฟุตบอล
เป็นค่าซื้อยาหม่องนะฮะ
อยู่รัก
กูล่า อ๋อ
ปากแก้ครับอยู่ตรงกลางที่เจมส์ถ่ายออกมาทางขวา
เอาเลยครับ คืนหลังไปที่พี่รักครับ
เมื่อไหร่จะลงครับเอาสลับแข้งนี้ไปแล้ว
บางเวิร์นะฮะ หันมายิ้มอีกแล้วฮะบอก ไม่หรอกแค่อายุเท่ากันน้องหน่อยเลยมึงเป็นอะไรกับกูมากปะเนี่ย เอาเลยครับ แต่ผมเห็นอะไรชูน้องๆนะนะผมเป็นน้าได้เลยว่ะไอ้คนอย่าเรียกกูน้าเลยกูอายขอร้อง
ใช่เลย
เอาครับฝาแก้วครับได้เตะมุมครับ วาครับไหลคืนมาลูกนี้ได้ซัดออกไปไกลเลยครับ
มา ยังไม่ให้สัญญานะฮะตรงนี้
ปล่อยไม่สัญญาณเลยครับ พี่ตั้มนะครับหมายเลข27ครับ
กรรมการครับเข้าไปในเกมหน่อยครับอย่า แดดครับ
โอ้โหลูกนี้
เปิดมาข้ามมาทางกับ
ไปแล้วครับหมายเลข7ครับทีมยัดเข้ามาลูกนี้แม่เจ้าต้นครับโอ้โห ส่งเซฟหรือเปล่าครับ
เซฟสวยมากนะครับป๊อป
นี่ส่งเซฟเลยฮะ ผู้รักษาประตูครับชื่ออะไรครับ
ป๊อปครับ
ป๊อปนะครับ
ป๊อป
ป๊อปนะครับป๊อปปี้นะครับ จ่ายมาลูกนี้ครับให้ต้นอีกทีนึงได้ยิงไม่ผ่านครับ เอาเลยครับแต่ยังได้อยู่ปากแก้ว ตั้ม พี่ตั้มครับจ่ายมาลูกนี้กับวาครับ แล้วก็คืนมาให้กับอุ้ยครับ ต้นอีกทีนึงครับ ไหลมาลูกนี้ครับยังไม่ผ่านครับ ไปไม่ได้เหมือนกันครับแหมทางด้านด้อยโอกาสที่สายตาแต่ละน้องแต่ละคนมุ่งมั่น เลยนะ เอาเลยครับดีดมาลูกนี้ครับ ได้ไหมครับแม่ไม่ได้ครับเจ้าอุ้ยครับเล่นจังหวะเกินไปครับเพื่อนไม่ทันครับ ใจเย็นๆครับ
ได้ตั้งเตะมาจากประตูครับลูกนี้ป๊อกขึ้นเกมมาไปทางด้านขวานะครับ ให้ท็อปเลี้ยงขึ้นมาเองเลยครับบอกกองหน้าไม่ยิงสักทีส่งให้ทู
ไม่ผ่านแล้วติดตั้งครับ
โดนตัดได้ครับเอ๊ะก็ไปแท็กตรงกลางยางครับยาง
อุ้ย คู่ต่อไปที่เจสายนี่มาแล้วนะฮะ ดูเพลินนะครับคู่นี้ดูว่าเพลิดเพลินเหลือเกินครับ ทีมาลูกนี้ยังไงครับ ยังได้อยู่ครับสำหรับน้องๆได้โอกาสครับเชียร์ออกมาได้ฟาวล์ครับ
เข้าช้าครับลูกนี้
เป็นเจ้าต้นนะไปทำฟาวล์ครับ อย่างที่บอกครับรายการของเราครับบางทีอย่าไปเน้นผลสกอร์มากครับบวกกันไปเยอะๆสนุกแน่นอนครับ ได้ตั้งเตะครับสำหรับทางด้านด้อยโอกาสครับ โยนไปเลยโอ้โหยาวครับออกไปไกลเลยครับ
ทีมและโอกาสที่ปิดมากแล้วครับคุณตียังไม่เปลี่ยนตัวสักตัวเลยนะ
รอฝั่งนี้ก่อน
ถ้าแดดที่ร้อนขนาดนี้
ใช่ครับ
16 3 นาที
น้องนานาชาติครับคุณนัทครับ หิมะตกเขาก็เตะได้ครับผมบอกเลยครับทีมนี้ครับหิมะตกลูกเห็บตกครับ
ทะเลตกทะเลทรายเตะได้หมด
ได้หมดเลยครับทะเลทรายก็ได้ครับ
ท็อปตั้งมาได้เตะออกจากประตูครับ
ท้องทะเลครับเตะบนน้ำมันเตะได้เลยครับ
อันนี้ไร้สาระแล้ว
<laughs> ทำไมคุณ
บอลอยู่ที่ทู
ผมพากับคุณแล้วผมคิดถึงคุณเต้ยอ่ะคุณเต้ยก็ชอบพาผมออกทะเลอ่ะโอ้โห
โอ้โห ยัดเสาแรกครับ
แต่เกือบแล้ว
ป๊อกยังปิดมุมได้ดีอยู่
ดูสามประตูในงานทุกเลยนะเจ้าป๊อก
ตอนนี้ได้โอกาสเริ่ม ขึ้นเกมไม่ได้แล้วครับ
ใช่ครับเป็นฝาแก้วเริ่มกดไปทีละเล็กทีละน้อยครับ โยนมาลูกนี้ไม่โยนด้วยครับ อ้าวไปเล่นยากครับเอาละครับเจมส์ยิงเรียบร้อยเลยครับแม่2-1ครับทางด้านฝาแก้วพลิกขึ้นนำแล้วครับ
เอฟยิง คนเดียว2 ลูกนะครับสำหรับเจ้าเจมส์ ยิงแฮตทริก
เกมนี้2 ลูกแล้วนะ อีกลูกหนึ่งนี่เดี๋ยวเอาถุงโลกร้อนเลยนะ
อะไร เอาถุงด้วยเหรอ
ถุงโลกร้อนนะแต่ถ้าอยากได้ถุงอย่างอื่นให้ไปสาธารณสุขนะครับได้ฟรีครับ
ถุงพลาสติกเนี่ย
ใช่ครับเจ็บคอแล้วครับช่วงนี้ครับ
แอลขึ้นเกมมาด้านซ้ายซ้ายให้ ไป ลึกเกินไปครับเจ้าป๊อป ไม่มีอะไรนะครับลูกนี้เก็บได้สบายๆพอบอกกูหน่อยกูเหนื่อย
แป้งเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงเพลงมันแบบว่าแย่มากเลยคุณนัทมันจะโดนลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอก สักครู่นะฮะ
ตอนนี้ได้โอกาสต้องสู้หน่อยนะฮะครองเกมไม่ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับ
เอาตัดได้ตรงกลางเอ จ่ายผ้าไป พีมมาหน่อยนะพีมมองแต่ย่านะพีม
เดี๋ยวนะ ไปแล้วครับแม่เจ้าเจมส์ครับเจ้าตัวลุ้นแฮตทริกอยู่ด้วยนะครับ ได้ทุ่มครับสำหรับป่าแก้วครับ ต้นครับทุ่มมาให้กับเจมส์ครับเจมส์ไปไม่ได้ครับแม่ติดครับ ได้ทุ่มอีกครั้งครับกับป่าแก้วครับ ทุ่มใกล้ๆครับ ล็อกมาหนึ่งทีครับลูกนี้ยังไงครับไปไม่ได้เช่นกันครับ และก็ได้ทุ่มอีกครั้งครับ
ตอนนี้ปลาแก้วถือคิวข้างเดียวเลยนะครับ
ตั้มครับ ตั้ม อ้าว โดนมือครับ
แอนบอลครับตอนนี้
แม่โดนมือซะแล้วนะ
โอกาสเล่นเร็วทันทีเต้ ไม่ตรงจุดนะครับ นั่งเล่นใหม่ครับ บอลอยู่ที่ท็อปนะครับบนเส้นกลางสนามท็อปจะยิงเลยหรือเปล่า
แม่
ยังยังไปลูกนี้
เฮ้ยโอ้โห
ออกยิงเลยนะครับลูกนี้
แม่ พี่โป้งนี่ต้องเช็คเลยนะฮะ
เช็คบอลเหรอครับ
เช็คระยะนะระยะทำใจ คุณอย่าเล่นมุกดิวะผมไปไม่ทันนะคุณนัท
บอลอยู่ที่ปาแก้ว
ผมไปไม่ทันนะผมโหลดไม่ไหวอะ
เอาเจมส์หลุดมาตรงกลาง จ่าย
มาลูกนี้ยังไงที่วาไหลอีกทีนึงไม่ได้ ไปแล้วครับได้โอกาสไม่ได้แล้วฮะ
บอล1-2ดีมากครับ เอ้า
อ้าวไม่ดีครับ
เกมตัดได้1-1 1-1โยกตก
ไหลมาโอ้โหไม่ได้ครับ
ยังได้เคาน์เตอร์ครับ
อย่างที่บอกครับน้องๆวันนี้โชว์พลังหน่อยนะฮะเราตัวกระตุ้นมาให้แล้วนะสำหรับเรื่องโอกาสนะครับ โค้ชบางกอกU17อยู่กับเรานะครับ เอาเลยครับตัดไปได้ครับวาครับ อุ้ยครับ คืนมาครับให้กับต้นครับต้นอุ้ย วาคีครับวาลิกครับ ไหลไปทางซ้ายกับตั้มครับ โอ้ลูกนี้ครับไปโดนขาพี่เขาครับ ได้ฟาวล์แล้วอันตรายครับ
ฟังสัญญาณนกหวีดครับ ถ้าเลยครึ่งสนามแล้วไม่สามารถเล่นเร็วได้นะครับ ป๊อปเรียกกำแพงสองคน
แม่ ส่วนแม่มองสนามนู้นอยู่คุณนัทท่าทางจังหวัดน่าดูเลยครับ ใส่อัพเลยฮะ
ดิวิชั่น2นะครับคุณตี
ใช่ครับเป็นการพบกันระหว่างวิวิกับเสนารักษ์นะฮะ ยิงเลยครับลูกนี้แม่
หมดเวลาการแข่งครึ่งแรกนะครับ
พักดื่มน้ำกันสักครู่แล้วก็ดูสิ่งที่น่าสนใจครับ
ป่าแก้ว